ที่ห้องประชุมเวียงกาหลง ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายอุดม จันทวงศ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด ครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายนรศักดิ์ สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการเข้าร่วมการประชุม ตามระเบียบวาระประกอบด้วย คำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดเชียงราย สถานการณ์การผลิตและการตลาดข้าวนาปีรอบ 1 ปีการผลิต 2567/68 และคาดการณ์การผลิตข้าวนาปีรอบ 1 ปีการผลิต 2567/68 สถานการณ์ตลาดข้าวเปลือกนาปี 2567/68 มาตรการภาครัฐ การกำกับดูแลผู้ประกอบการรับซื้อข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2567/68 ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และวาระเพื่อพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจังหวัดเชียงราย ปีการผลิต 2567/68 การคัดเลือกรายชื่อผู้แทนในคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด จังหวัดเชียงราย การแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบปริมาณข้าวเปลือก ข้าวสาร ตามโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกปีการผลิต 2567/68 จังหวัดเชียงราย ซึ่งนายอุดม จันทวงศ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย ได้นำเสนอที่ประชุมให้มีคณะกรรมการบริหารจัดการระดับอำเภอ โดยมีสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดในพื้นที่อำเภอร่วมเป็นคณะกรรมการ เพื่อเป็นตัวแทนเกษตรกรในการนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวร่วมกันต่อไป